สวัสดีค่ะ ทักทายกันรอบเช้านะคะ วันนี้ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Facebook นะคะวนิดาแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ อยากจะได้ไปใช้งานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถึงฤดูกาลที่ต้องไถต้องบุกเบิกแล้วนะคะ ลูกค้ารถรุ่นใหญ่ของเราก็มีหลายรายการเช่นกันนะคะ แถวนี้จะมีเป็นตัว M แปดห้า M เก้าห้า นะคะ ขอรีวิวคันแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น M แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ คันนี้จะเป็นรถปี ห้าสี่ เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดรอบคัน ยางหน้าใหม่ ยางหลังสวยนะคะ ลูกค้าเปิดราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นรถสีเดิมนะคะ ยางหน้ายางหลังสวยนะคะ เนื่องจากเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้ว ราคาเปิดจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ตรวจเช็คพร้อมใช้งานนะคะ รถปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถสีเดิม ท่านไหนที่มองหา รถเดิมๆ สีเดิมๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ รถรุ่นใหญ่ที่ผ่อนได้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะ ตัวนี้ราคาอาจจะตึงนิดนึง เพราะว่าตามสภาพรถแล้ว รถผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ในราคาที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ สองแสน บาทนะคะ ส่งงวดได้ทั้งรายเดือนรายปีนะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนกับ Finance Kubota Leasing ค่ะ หรือว่าอยากจะได้เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นรถที่เก็บสีแล้วนะคะ เป็นรถที่เก็บสีแล้วนะคะ จะเป็น M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ รถปี ห้าสาม ตรวจเช็คให้แล้วรอบคันนะคะ เหลือเฉพาะเปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นก็คือจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะเปลี่ยนให้ ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายการที่แจ้งมาเบื้องต้นก็คือจะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ลูกค้ารถรุ่นใหญ่นะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นผานพวนขนาดใหญ่ก็ได้ หรือว่าอยากจะเลือกเป็นผานบุกเบิกก็ได้ แล้วแต่ความประสงค์นะคะ แล้วแต่พื้นที่การใช้งานนะคะ แล้วก็จะมียี่ห้อ นิวฮอนแลนด์ ด้วยนะคะ ของค่าย นิวฮอนแลนด์ นะคะ จะมี ที ที สามจุดห้าศูนย์ ตัวนี้จะเป็นรถปี หกสาม นะคะ ไม่ใช้งาน สองพัน น่าจะ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมง คันนี้ขายในราคาที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นเช่นกันนะคะ รถยังสวยอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นยางที่ติดมากับรถนะคะ ชิ้นส่วนเดิมสีเดิมทั้งทั้งคันเลยนะคะ สวยๆนะคะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่น บาท ที ที เจ็ดห้า นะคะ ตัวนี้ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้าของ นิวฮอนแลนด์ นะคะ น่าจะเป็นรถที่จดทะเบียนปี ห้าเก้า ประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ยางหน้าสวย ยางหลังสวยนะคะ ขายราคาถูกที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นเช่นกันค่ะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีของจอห์นเดียร์นะคะ จอห์นเดียร์ หกหกศูนย์ห้า เอ นะคะ ตัวนี้ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ เป็นรถที่มีเล่มเอกสารครบเลยนะคะ ตัวนี้เรามองดูอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตัวครอบพวงมาลัยตัวนี้ช่างถอดไปทำให้ใหม่นะคะ ในส่วนของยางหน้าและยางหลังก็ยังใช้งานได้อีกนานนะคะ ลูกค้าเปิดราคาถูกที่ สามแสนห้าหมื่น นะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตามสภาพนะคะ ลูกค้าก็จะเก็บเบื้องต้นให้นะคะ เก็บเบื้องต้นพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็จะมีอีกคันนะคะ อ่า หกหกศูนย์ห้า เอ เช่นกัน ตัวนี้ไม่มีเล่มนะคะ มีเป็นเอกสาร อินวอยซ์ นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปขึ้นเล่มได้นะคะ รับเอกสารไปขึ้นเล่มได้เลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาที่ สามแสนสามหมื่น บาทค่ะ สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ จอห์นเดียร์นะคะเหมาะสำหรับที่จะเอาไปติดกับเครื่องคีบอ้อยนะคะท่านไหนที่อยากจะติดกับเครื่องคีบอ้อยนะคะหรือว่าเครื่องคีบขนาดใหญ่สามารถติดได้นะคะให้ทางร้านบริการให้ก็ได้นะคะ แถวนี้จะเป็นรถรุ่นใหญ่ขนาด เจ็ดสิบห้าแรงถึงเก้าสิบห้าแรงนะคะแล้วก็จะมีใหญ่สุดก็จะมีเป็นร้อยสิบแปดแรงม้าของจอห์นเดียร์นะคะตัวนี้ หกหกศูนย์ห้า เอ นะคะรถปีห้าห้านะคะเล่มครบเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะ เล่มครบเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ดีเซลหกสูบนะคะมาพร้อมกับยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะยางหน้าขนาดใหญ่นะคะยางหลังก็เป็นยางเอ่อเหมือนเปลี่ยนใหม่เลยนะคะตัวนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะรถใช้งานได้ดีตามปกติเพราะว่าเจ้าของเก่าดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ สวยๆเลยนะคะรุ่นใหญ่วันนี้มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมท่านไหนสนใจอยากจะได้รุ่นใหญ่ไปใช้งานนะคะตัวใหญ่ๆแบบนี้ขนาดหนึ่งร้อยสิบแปดแรงนะคะในเขตบางพื้นที่ลูกค้าสามารถซื้อผ่านโรงงานน้ำตาลได้นะคะ รับเอกสารจากทางร้านเราไปยื่นได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะซื้อผ่านสหกรณ์ธกสก็ได้นะคะรถที่มีเล่มนะคะสามารถซื้อผ่านสหกรณ์ธกสได้เลยนะคะสนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปดค่ะศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้าค่ะศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้าค่ะ เชิญชมสินค้าจริงได้ทุกวันเลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ